เมื่อมีจิตแล้วใช่ไหมคะ เป็นสภาพรู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามทุกอย่างที่จิตรู้เป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นต้องทราบว่า สิ่งที่จริงนะคะคือสิ่งที่ปรากฏทางตาเห็นแน่นอน แต่คิดว่าเป็นคนอะไรจริงสองอย่างสิ่งที่ปรากฏทางตาจริง หรือว่าคนจริง สิ่งที่ปรากฏทางตาจริงยังไงยังไงก็ปรากฏนะคะแต่ความคิดว่าเป็นคน จิตก็สามารถที่จะคิดอะไรได้หลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมีการคิดและก็มีการรู้สิ่งซึ่งไม่ใช่ปรมัตถธรรม สิ่งใดก็ตามที่เป็นความคิดต่างๆนานาที่ไม่ใช่ปรมัตถธรรม สิ่งนั้นเป็นบัญญัติ เพราะฉะนั้นจิตสามารถที่จะเห็นปรมัตถธรรมแล้วคิดเรื่องราวของปรมัตถธรรมขณะใดที่เป็นเรื่องราวที่คิดแต่ไม่ใช่สภาพธรรมะที่กำลังเป็นอารมณ์จริงๆนะคะขณะนั้นเป็นบัญญัติอารมณ์ เห็นคนกำลังเดินกำลังร้องไห้กำลังซื้อของกำลังสนทนากันต่างๆทั้งหมดมาจากเห็นแล้วก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องราวบัญญัติต่างๆเพราะฉะนั้นจึงมีปรมัตถธรรมกับบัญญัติ อันนี้ก็คงไม่สงสัยนะคะจิตต้องมีอารมณ์แต่อารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ก็มีอารมณ์ที่เป็นบัญญัติเรื่องราวต่างๆก็มี